ครับวันนี้ผมพบกับผมในช่อง Not s a ห้ายศหนึ่งวันนี้มาพบกับเกม Arena of Warlord ของเกม Garena อาร์ โอ วี Thailand นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น สามสาม กัน เดี๋ยวไปดูในเกมเลย ผมจะเล่นตำแหน่งอะไร กดไป เจอห้องแล้วครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ แชร์ให้คลิปให้ผมด้วย เขาเอาเมดไปแล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมเล่นแวนชิวๆแต่โดนเอลสูลัด ลัดหมดเลย วิบ ทุกคนผมควรเล่นตัวอะไรเนี่ย แจ็คปะ จะเล่นแครี่อะ ลาวิวไป
อืม
ไม่ดีกว่าผมจะมารีวิว skin ใหม่ของวูคองดีกว่าอือ
ไม่มีตัวแทงกูก็เล่นยากอะไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมึงไม่ กูแล้วปวดหัวเลยไอ้เหี้ย
นี่ครับวูคอง skin ใหม่ มาหลอดดีกว่าครับผมรีวิวมาหลอดดีกว่า มาหลอด skin อะไรวะ จำชื่อแบบ เอเอวิลเอวิลโชกุนใช่ skin นี้ใช่อีวิลโชกุน ที่ผมมีมังก้ามีวิปมีมาลอ skin อีวิลโชกุน ระดับ legend ฝั่งนู้นมีลาวิล skin season สิบหก มันเป็นอะไรอะ แรง แรงเกตแมตติอะไรไม่รู้อ่านบอก ฟูดมังกี้นะครับ skin ไม่รู้มันจะรีวิวอยู่แต่แต่เพื่อนมัน เอาตัวนี้ไปรีวิวไม่ได้ นะครับขอขออภัยด้วยนะครับที่ผมรีวิว skin ฟูดมังกี้ทุกคนดูไม่ได้ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูผมสัญญาเลย มาเราเล่นง่ายครับ ไม่เล่นยาก คุณออก roam นะครับเมื่อคุณเป็น roam roam fighter roam tank ก็ได้ฝั่งนู้นเป็นตัวแล้วครับ พวกตัว stun ครับออกเป็น roam ล้างครับ เน้น up หนึ่งไว้นะครับ เป็นตัวที่เน้นหนึ่งไว้ นี่ครับมาหลอดตันแรงมาก นี่ครับสติ๊กเกอร์เลย ไม่ต้องเปิดระยะครับ เปิดบัตรก็เป็นของเราอยู่แล้ว นี่ครับโดนวูคงครับ ฟันไปหนึ่งทีครับโอ้ยใครส่งบินอะไรมา อ๋ออ๋อเอายอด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 ตังยอดจากไก่ขนิด โอ้ยฟันโดนครับฟันบอกสโลครับสครับ ฟันแรงมากครับ นี่ครับเวทป่ากูของยังเกิดนี่ครับ นี่ความหน้าด้านนะมันต้องเวทป่าแล้ว ฝั่งนู้นเป็นซีรีส์ออกก่อนสถานนะครับ มันตีมาตอนไหนผมตายอ่ะอุ้ยอุ้ยจุก จุกเด้อจุกเด้อพี่น้องเด้อ จุกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ จุกอยู่นะจุกอยู่นะ นี่ครับมาหลอกได้คิว นี่ครับ ผมว่าผมออกเป็นเป็นแบบนี้คุ้มกว่า ล้างไม่ช่วยนะครับล้างวิ่งช่วย ผมไม่ค่อยเจ็บนะครับ ผมไม่โล มังกาจะไม่เปิดทีครับ วิ่งไปดูดก่อนแล้ววิ่งฟันออกมาครับ ดักไว้ก่อนถ้าเผื่อเขาวิ่งพุ่งมาอย่างนี้ไงครับ โดนครับ ป้อง ป้อง ไม่ได้คิวสักตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนาวแล้วนะ วิบเก็บงานครับ วิบโคตรสวยครับ ต่อไปมันจะเป็นตัวนี้ครับ เอา โป้งสตันนะครับ อืมฟันไปยุบยวบครับฟันไปยุบยวบเลย มาดิครับ ไม่เคยเกรงกลัว ไม่เคยเกรงกลัว นี่ครับรู้เรื่องฟันทีเดียวรู้เรื่องอุ้ยคลิปนี้จบไปกันไป โอ้ย ตู้ ที่จริงโลไม่ควรเอานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต่อแมตช์ที่สองกันนะครับ มาต่อครับกันแมตช์ที่สองกันเลยมาต่อกันแมตช์ที่สอง มา ขอป่าได้ไหมขอป่าได้ไหมขอป่าได้ไหมจะรีวิว skin ฟุตมังกี้ ฟุตมังกี้ นี่ครับ skin ฟุตมังกี้ด้วยฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ไปกัน ไปกันเลย เป็นได้แค่เพื่อนเรื่องจริงมันคนละเรื่องจะบอกว่ารักมันคงไม่เชื่อ ฟุตมังคีฟุตมังคี ฟุตมังคี มันมีมันมีเซท่าอยู่แต่ผมมันไม่ได้ อยากอัพไม่ถึงเวลห้าครับ แต่ไม่มีตังค์ครับฝากกดไลค์ subscribe เป็นในการทำให้ผมมีทุนในการซื้อของตัดคลิปและทำคลิปให้ พวกคนดูสุดน่ารักของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปกัน โอ้ตอนนี้น่าจะทุบวิบเข้าอย่างเดียวอันอื่นทุบไม่เข้าครับทุบวิบเข้าอย่างเดียว ฟุตมังคี ตาแรกผมเล่นเป็นมาลอดนะ ในโหมดห้าห้าผมจะเอาดิงแบบเป็นธนูนะครับแต่ในนี้ผมจะเอาเป็น ดาบ แล้วแต่คนครับแล้วแต่คนจะเอามันก็แรงเหมือนกัน โอ้ยทุบสวยมากครับดูสีฟ้าดูสีฟ้า นะดูสีฟ้า นะ เฟิร์สบัตรครับ เดี๋ยวเฟิร์สบัตรละ สวย ได้ครับ ชิ้นสองครับ ลูกโซลิเวอร์ใหญ่นะครับ
An enemy has been defeated.
You have defeated
แรงนะครับ หายไปกับตาครับ
An enemy has been defeated.
แรง เกิน นะครับ ฟาร์มเรื่อยๆนะครับวูคงพยายามพยายามฟาร์มเรื่อยๆนะครับ มันจะได้เกิด
An enemy has been defeated.
นี่ครับทีมเชลครับ โอเคนะ นี่ครับรู้เรื่องครับ
Tower. Ultimate.
เอลิ อ๋อ นี่ครับรู้เรื่อง ดูไป รู้เรื่องครับ เอ้ามันไม่แบ่งผมเลย ไม่เป็นไรเพื่อเพื่อนได้ได้หมด นี่ครับรู้เรื่อง
Dominate. Double kill.
ป้องฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ผมนะครับ ขอบคุณครับมาไปดูกันใครจะได้ เอ็ม วี พี ฝากกดไลค์นะครับทุกคน ใครจะได้ เอ็ม วี พี เนาะใครจะได้ เอ็ม วี พี เนาะ น่าจะ ไม่ใช่ผมนะลีลาได้ครับขอบคุณครับ